คุณสวยอ่ะ หน้าไปหน้า
รถเสี่ยเกลก็นอนอยู่นี่เลยเมื่อคืน เอารถมาใช้สถานที่ครับซ่อมรถครับ ช่างก็เอามาจากราชบุรีเลยโอ้โหสุดยอด เป็นเท่าแก่มันต้องอย่างนี้ครับ ช่างต้องจ้างให้ถึง มาด้วยกันเลยอ่ะ มาซ่อมให้ที่มหาสารคามเลยมาจากราชบุรีเลยนะ คันนี้ก็ จะไปวิ่งหินแล้ว เกียร์ถอยช้าจัดช้ามากเลยดูเกียร์ถอย รถพ่วงมันต้องแบบนี้นะ ได้เปล่าครั้งเดียวได้เปล่า แต่เขามีกล้องนะ เขาจะมีกล้องอยู่ตรงลำโพงพอดี ได้แล้ว เรียบร้อย เกาะได้แล้ว สบายเลยทีนี้ โอ้ย เหยียบมะม่วง เอาทิ้งตรงนี้ก็ได้ อ๋ออันนี้
เอาคุมดูเครื่องอ่ะ
ผมอะไร นี่ก็ต้องไปร้านยางอีกใช่ไหม ไปร้านยางอีกใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเอาลูกน้องไปเปลี่ยนเลยเดี๋ยวผมโยนยางขึ้นหลังรถไปเลยให้ลูกน้องเปลี่ยน
เอาไปเปลี่ยนตรงนี้ตรงสี่แยกแกงเนี่ย
เดี๋ยวจะไปนู่นเนี่ยไปหาก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินเนี่ย เอออยู่ได้นะ
จะไปนู่นไหมล่ะที่โกดังอ่ะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะไป
ไปดิไป หา เอาข้างไหนพี่เอาข้างไหนไปเก็บอ่ะ
นี่เหรอ ฮะ
เอารถอะไรไปเก็บ
เอาไปแล้วเนี่ยตามไปรับเด็กด้วยพอดี
เอาไปเลยนะ
โอซุกะ
นี่
เนี่ยถ้าโอซุกะมันก็โอเคอยู่นะใช่ไหมไม่ใช่นี่
ใช่โอซุกะ
กะตรงไหนซูอ๋อตัวยูแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
นึกว่าตัว L กับตัว I โอซุกะ
แต่ถ้าเป็นโอนิสกะนะรองเท้า
โอนิสกะอิกุ เอาละอันนี้ว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนละ
เปลี่ยนแล้วครับอันซื้อมา
เผื่อ
เพื่อเฉย
แล้วไม่ติดรถไว้อะ
ไม่เป็นไรมัน เก็บไปติดบ้านดีกว่า
มีหลายคันก็ต้องมีอะไรนะ ถ้าซื้อที่ราชบุรีเท่าไหร่นะ
เราซื้อที่ราชบุรีตัวไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันใช่ไหมคู่เนี่ย
ไม่น่าจะไม่ถึงพันถ้าผมจำไม่ผิด
แต่ถ้าซื้อที่นี่พันกว่าบาท
ครับ
ถ้ามหาสารคาม
น่า 1,300แล้วเป็นธรรมดาไอ้ตัวสีทอง
แล้วเป็นตัวสีทองด้วยโอ้สารคามอย่าขายของแพงหลายเด้ออายเขาหน่อย
แต่ไม่เกี่ยวนะ
ค่าส่งแค่100 เดียวเอง อายชาวบ้านชาวเมืองเขาด้วยขายของอะไรบวกตั้ง300-400ไปเลยไหม หรือจะให้รถออกไปก่อนเขาจะไปวิ่งหินเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาอย่าง
ตอนที่รถเคนอยู่ก็ไม่ ตอนที่รถเคนอยู่ก็ไม่ว่าอะไรจะได้เอายางขึ้น นี่จะเอาขึ้นยังไงเนี่ยยางสองเส้นเนี่ย
เดี๋ยวยกดำแล้วก็
อ๋อ ตอนรถเคนอยู่ก็ไม่ว่าอะไรจะได้ยกขึ้นให้ โอ้น้ำมาจากไหนเนี่ย น้ำมาจากในกระบะเหรอ โอ้ อ๋อแสดงว่ามันแบกน้ำไว้ตั้งเยอะนะเนี่ยเมื่อคืนน่ะฝนตกหนัก ดูดิน้ำไหลเป็นทางเลย โอ้ น้ำเยอะจัด
น้ำลงเลย
เอายางขึ้นแล้ว ยกยก พอ โอ้น่ากลัวมากคันใหญ่ ใหญ่ยักษ์ แม่เหยียบเอาหญ้ามาด้วย ลากล้อมาเลย โอ้แรงดีจัด
ดันนะ แล้วเข้ามาดันคน ดันได้เยอะดันได้เยอะ จะหาว่า ออกไป อ่ะจับไปเอา
ระบบแม่งแรงดี
โอ้แรงดีมากเลย
ดับลง
เฮ้ยโดนหนีบดิ ค่อยๆลง
ดำลง
ลง
ดันฝาท้ายเลยลงมาดันฝาท้าย
ออกมาเลยเอาเลยเอาเลย
ฝาท้ายดันนะ
ทีนี้ก็เอาไปใส่หินก่อน <laughs>
อันนี้ได้รถนี่เรา เอาไปคันนี้ซื้อมาแล้วพี่
เนื้อมานานแล้วแหละเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรเสร็จเนี่ยว่าจะขายให้คนเอาไปวิ่งอ้อยวิ่งมันอะไรเนี่ยการเกษตรเนี่ย ราคาไม่แพง
รถอะไร22,000
<laughs> ขายสัก290,000พอ ไม่ต้องขายเยอะหรอก290,000นี่ให้คนไปใช้แบ่งๆกันไป ไอ้ไปวิ่งอ้อยปีเดียวก็ได้กำไรแล้ว นี่ไฟข้างก็เปลี่ยนให้ใหม่ ไฟข้างเปลี่ยนให้ใหม่เลย ข้างละสอง ข้างละสองคู่อ่ะ ข้างละสามข้างละสามอันก็เป็นสามคู่คันเนี้ย ไฟท้าย นี่ทำมาใหม่หมดแล้วนี่ ไฟหน้าปงหน้าปัดความร้อนขึ้นหมด ทำไฟหมดไป 5,000 กว่าบาท ค่าทำไฟ เฮ้เบิ้ลโชว์ดิ เทเกียวเบิ้ลโชว์ดิ โอ้ ของแท้ของแท้ จัดไป นี่ออกไปตรงนี้เลย ออกไปตรงที่รถกำลังมาเนี่ย เฮ้ยล้อทำไมไม่หมุน ล้อไม่หมุน ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ดูดิ <laughs> ล้อไม่หมุนเจ๊เกียว อ๋อเราต้องกระชากแรงๆไงนะ อ้าว แล้วทำไงอ่ะถอยหลังสิ ถอยถอย ลมมันน้อยเหรอ มันลากมาตั้งแต่ที่แรกแล้ว อ๋อลมน้อยมันก็เลยไม่คาย
ประมาณห้องขังนะ บางของฉัน รอลมไม่ลมน้อยไม่ผ่าน
ดูดิ ไม่หมุนเลย
ว่าไม่ใช่ลมน้อยอะไม่ใช่